เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็สู่เกม Plane Accident นั่นเองนะหรือว่าอุบัติเหตุทางเครื่องบินนั่นเองทุกคน คือเกมนี้เป็นเกม Simulator นะครับให้เรารับบทเป็นคนที่จะไปกู้ภัยซากเครื่องบินนะอย่างที่เห็นในรูปนะเนี่ย อันนี้คือเครื่องบินที่ตกนะครับคือมันเป็นเกม demo นะทุกคนแต่ก็น่าสนใจดีนะครับโอเค น่าจะมีการแบบซ่อมด้วยนะแล้วก็เอามา renovate ใหม่ทุกคนให้เครื่องบินกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไอ้ผมว่าได้ประมาณนี้นะเหมือนกับเราไปขุดซาก ไอ้เครื่องบินเก่าๆที่มันตกเนี่ยแล้วเราก็มาแยกชิ้นส่วนนะแล้วเราก็มาประกอบอีกทีนึงนะครับทุกคน อ่ะมันเป็นเกมคล้ายๆกับเกมที่แบบเราไป ซ่อมรถถังนะ อ่ะถ้ามัน Tank Simulator ทุกคนคล้ายๆกันนะครับ มา Accident โอเค เครื่องบิน crash น่าตาลุงนี่คือใครวะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ถ้าเป็นขึ้นเป็นสีขาวดำแบบนี้แสดงว่าตาลุงนี่ตายแล้วทุกคน น่าจะเป็นคนขับเครื่องบินลำนี้นะแล้วก็ตกโอเคอะ น่าจะประมาณนี้เป็น pilot นั่นเองนะเป็น กับเครื่องบินนะครับ นี่ครับ not survive นะครับก็คือแม่งไม่รอดว่ะ โอเค ส่วนใหญ่เครื่องบินตกก็ไม่ค่อยรอดนะ โหลด ทำไมต้องโหลดด้วยวะ อ๋อดูซิเนี่ยนะทุกคนเห็นไหมโลโก้ครับคือแบบมันมีเครื่องบินแบบลำใหญ่นะแบบพวก Airbus หรือว่า Boeing อย่างนี้นะครับแต่ว่าน่าจะยังไม่มีใน demo ทุกคน หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ เฮ้ย รถสวยว่ะ โอเค pick up นะครับ เฮ้ยเจ้าหนุ่ม โอเคนี่ก็คือบริเวณก็คือแบบว่า เขาเหมือนเขาบอกเขารู้ว่าเครื่องบิน crash มันอยู่ตรงไหนนะครับ เครื่องบินตกนะมันจะสามารถที่ช่วยเราได้นะครับอย่างแรกอันนี้คือคนที่แบบ เขารู้ตำแหน่งเครื่องบินตกนะแล้วเขาก็จะส่ง location มาให้เราอะไรประมาณนี้นะ โอเคเหมือนเป็นคนฝึกสอนเราอะ โอเค ให้มันสอนแล้วกันนะ อันนี้คือของนะครับ โอเคเขาบอกว่าให้เราหยิบของนะครับขึ้นตัว แล้วก็หาเศษซากนะครับ โดยการกด F1 เหรอ อันนี้เป็นธงดับเพลิงมีกล้องถ่ายรูป อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น scan format map อ๋อใช้โดรนนะครับ สแกนชิ้นส่วนนะเขาบอกนะ เนี่ย scan for parts เศษชิ้นส่วนที่ตก เอาไป มันไม่ได้ไปหาเราหรอมันก็ไปแล้วนี่ทำไมมันขึ้นมาอย่างนี้ล่ะ มันไปเรื่องวะ อันนี้อยู่ในโหมดโดรนนะครับ ถ้าเราออกตามหาก่อนโอเค ทางนี้ไปไม่ได้แสดงว่าต้องไปอีกทางหนึ่ง โอเคเดี๋ยวกันนะ ตรงนู้นปะ น่าจะทางนี้นะครับ โอเค โอ้โหแถวนี้มันคือแบบเก่ามากทุกคน คือเราต้องเดินหาก่อนนะครับ ไหนสแกนแถวนี้สิ คือนี่เป็นการเรียกใช้ใช่ไหม อ่ะ ได้เรื่องอะไรไหมเนี่ย หายก็ได้วะ เฮ้ยนี่มันน้ำนี่หว่านึกว่าปีกเครื่องบิน โอเค ต้องหานะครับต้องหา อันนี้เป็นแม่น้ำแล้ว นั่นไงโอเคเจอแล้วทุกคน ไป โอเค ต้องบอกเราสแกนนะครับถ้าอยากจะรู้เส้นทางที่จะไป โดยการใช้โดรนนะ นี่ครับเจอแล้วครับ โอเค เราต้องปักธงนะครับอันนี้จะเป็นธงปักตาม ที่มันบอกตรงนี้นะ โอเค ให้ครบ5ชิ้นนะครับ โอ้โหนี่ไงที่ตาลุงท่านตายทุกคน โอ้ บอกออกมาอยู่ข้างนอกเลยวะเนี่ย ด้านในเป็นไงบ้าง อ๋อนี่ไงที่นั่งคนขับมันคือแบบแล้วก็ที่นั่งตรงนี้มันหายไปแล้วทุกคน มันหลุดออกมานะครับ เขาตกจากทางนี้เดี๋ยวนะเราจะไปดูต้นทางก่อนแสดงว่าเขาไม่ได้แบบว่าลงแป๊บนึงก็ลงไม่ใช่ดิคือแบบเขาไถมานะครับเนี่ยเห็นไหม ใช่ป่าวว่ามันไถมาป่าวะ น่าจะถ่ายมาจากตรงเนี้ยถ่ายมาปุ๊บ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 แต่เครื่องบินไม่ระเบิดนะครับ แล้วก็ เขาก็แบบมาตกอยู่นี่นะครับแล้วก็น่าจะกู้ภัยไปแล้ว เราก็เป็นคนที่แบบมาดูชิ้นส่วนอะไรเงี้ย เรียบร้อย เอาเฮ้ยไฟไหม้ด้วยวะเฮ้ย ภาพมันอยู่แปลกๆนะแบบไม่ค่อยสมจริงภาพเงี้ย มันก็คือแบบมันเป็น demo นะครับยังทำไม่เสร็จนะแต่แบบค่ายนี้แบบชอบปล่อยมาให้ลองเล่นก่อนนะเหมือนเกมสร้างบ้านอ่ะเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็ ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็อะไรต่อครับ โอเคเราจะมาหาดูชิ้นส่วนนะ โอ้ก็กดอีกละ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันทำไม่ได้วะ คือแบบมันขึ้นไปปุ๊บมันก็แบบเหมือนเดิมอะ นี่ไง ไม่มีอะไรเลย โอเคเดี๋ยวก่อนนะนี่ไง โอเคครับให้วางนี่นะ ชิ้นส่วนมีรอบนอกด้วยไหม ต้องดูให้ทั่วครับ มีทั้งหมด10ชิ้นนะครับน่าจะกระจายอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ด้วยนะครับ2 3มีล้อตรงนี้ด้วย แล้วก็ ตรงนี้ด้วยครับ ชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับที่กระจายกันไป โอเคกด5นะครับเพื่อที่สแกนไม่เห็นสแกนได้เลย สแกน from map ก็เหมือนเดิม มันบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน มันหน่วงเลยนะเนี่ยอย่างหน่วงเลย มันจะมีไหมนะแถวนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ หานี้ด้วย อันนี้ด้วย อ๋อนี่ด้วย โอเค อ่ะยังขาดอยู่นะครับ คือมันน่าจะมีด้านนอกด้วยอ่ะเพราะว่าตรงนี้มันก็กระจายนะ แสดงว่าอีก2ชิ้นนี่น่าจะ อยู่ตามแถวนี้แหละ จมูกตันทุกคน อาจจะมีเสียงฟุดฟัดนิดนึงนะ เดี๋ยวนะทุกคนครับ ถ้างั้นเราก็ต้องมาดูตรงนี้ครับ มันจะลอยมาไกลขนาดนี้ป่ะ ไม่น่า ยังมีอะไรอีกครับตรงนี้เสร็จแล้วอันนี้เรียบร้อย ด้านในไม่ต้อง คือเราชี้ไปครับที่จริงมันสแกนมันต้องสแกนเราถึงจะเห็นนะแต่แบบ ผมกดสแกนไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ในที่ส่วนมันค่อนข้างที่จะหายากนะ มันจะมีบางชิ้นที่แบบ อ๋อไปซ่อนไว้อะซ่อนทำไมไม่รู้ มันกระจายไปนะครับ นี่หาไม่เจอเลย นี่ป่ะไม่ใช่นะ ไม่น่าจะออกมาไกลขนาดนี้ ใบพัดมันล่ะ ใบพัดมัน น่าจะอยู่รอบนอกว่ะเดี๋ยวลองไปหาดูแถวนี้ หาตามแบบตรงนี้อาจจะมีก็ได้ ตรงนี้ไปไม่ได้ทุกคน ไม่ได้เอาเพื่อนเบอร์นะให้ดูแค่นั้นแหละ ให้ดูว่ามันมีทางไปอะไรเงี้ย ตรงนี้ป่าวะเฮ้ย ตรงนี้จริงได้ว่ะ เฮ้ยเดินมาถูกทุกคนอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตกไกลชะมัดเลย ถ้าไม่สแกนนี่ไม่มีทางเจอหรอกนะไปเดินหาเนี่ย ผมจะมาดูแถวนี้นะครับเผื่อมี อันนี้มีคนอยู่ในแถวเนี้ยคือแบบมี ที่นั่งอะไรอย่างงี้ด้วย แค่แต่ต่อมาเดี๋ยวผมจะลองไปหาแถวนี้แล้วกัน อาจจะตกอยู่ฟากนี้ก็ได้ ชิ้นสุดท้ายนี่แบบหายากมากทุกคน ไม่มีเลยฮะ หายากกว่าทุกคนครับชิ้นสุดท้ายหาไม่เจออีกชิ้นนึงเราเจออยู่ตรงนู้นนะทุกคน มันใช้สแกนตรงนี้ไม่ได้อะเนี่ยผมกดแล้วนะดูนะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยทุกคนมันบั๊กอะไรหรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย สแกนนี่ โซนไหนวะ เพิ่งจะมาสแกนได้ปะโถเอ้ยโซน4มันมี cutscene วะ เฮ้ยนี่ไงเจอหนึ่งแล้ว อยู่ตรงนี้เหรอวะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วทุกคน นี่ไง ปัดโถใช่ปะวะ เอาดิมัน ไม่อยู่อะไรตรงนี้วะ โหยไหนวะ มันชี้มาทางนี้ ตู้เสื้อผ้าซักผ้าไม่ใช่เหรอวะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย มันสแกนเจอไอ้เนี่ยแต่มันไม่ใช่นะ โอเคเดี๋ยวสแกนใหม่ โซน3ไม่มี โซน2ไม่มีหลายมุมมองซะด้วยสิ เฮ้ยโอ้ยนี่ไง มันคือแบบมันไม่ได้แบบว่ามันบอกว่ามันจะเจอ เขาเรียกว่ามันไม่ได้บอกว่าจะเจอแค่แบบเครื่องบินนะมันเจอทุกสิ่งนะที่แบบ มันตกหล่นอยู่อะไรเงี้ย บางอันผมก็มองไม่เห็นว่ะ ไหนอะ มันชี้มาทางเนี้ย เฮ้ยนี่ไง โอ้โหแม่งตาผมนี่ต้องไปตัดใหม่ละ คือท่านผู้ชมอาจจะเห็นแล้วก็ได้นะแต่ผมมองมุมนี้คือเหมือนไม้อะ โอ้ให้ตาเถอะโอเค ต่อมาถ่ายรูปนะครับ ถ่ายไงวะ ให้ยืนถ่ายอ๋อ โอเค ให้ยืนถ่ายทุกคน นี่ครับ ไม่ถ่ายอะไรวะ อ๋อให้ถ่ายชิ้นส่วนนี่หว่า โอเคตรงนี้ต่อนะครับ คือถ้าเครื่องบินลำใหญ่ก็น่าจะ ค่อนข้างที่จะยากนะผมว่า โหมันไปไกลถึงนู้นเลยเหรอวะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันมีอีกชิ้นนึงไงที่มันไปตกไกลมากนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้าย เดินไป ไม่รู้ว่ามันจะให้เราเล่นถึงตอนไหนนะ ไม่รู้ว่ามันจะให้เราแบบประกอบเครื่องบินหรือเปล่าแล้วสมองว่าประกอบไม่เป็นทุกคนถ้าไม่มีไกด์สอนอะไรเงี้ย โอเค ไหนเอ่ยโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อนทุกคนนะครับ กดเลข4นะ โทรใครวะ หน้าจอไม่เห็นมีอะไรเลย mission นะครับเสร็จแล้วโอเคไปที่ hangar นะฮะก็คือไปที่โรงเครื่องบินอะไรเงี้ย เราจะมาขนในเครื่องซากเครื่องบินนี้ไปใช่ไหม โอเคอะ และนี่คือ hangar นะครับ ชิ้นส่วนทั้งหมดเราเก็บมาแล้วเห็นไหม แล้วเราก็ถอดประกอบ โอเคให้อ่านหนังสือนะครับเดี๋ยวนะ ไม่ใช่อ่านหนังสือดิ อ่านคู่มือเดี๋ยว น่าจะไปอ่านในออฟฟิศแน่เลย อ่าน document นี่ case file โอเคเช็คนะครับ อันนี้เป็น pilot นะครับ เช็คชื่อ pilot อ่ะต้องหาไว้นะ โอ้ยมันเยอะจังวะ เทคนิค น่าจะเป็นเครื่องบินรุ่นเมื่อกี้ อ่ะนี่คือแบบ ประวัติการซ่อมอะไรอย่างงี้ป่ะ Sheriff นี่คือ เป็นอำเภออะไรเงี้ย โอเค ปิด แล้วก็ ปรากฏเจ้านี่นะครับ โอ้ต้องทำเป็นแผนผังนี่เหรอ โอเคแล้วไงต่อ Pilot เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มี photo ดูสิ อันนี้คือรูปที่เราถ่ายมานะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ หมอตรงนี้แอลกอฮอล์นะครับแสดงว่าเราต้องหาสาเหตุ <laughs> เครื่องบินตกเลยนะไม่ว่าจะดูจากแฟ้มประวัติการแบบซ่อมบำรุงหรือว่า ประวัติของ pilot นะครับแล้วก็ case file อะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนครับตอนนี้ผมเอาขวดแอลกอฮอล์นะครับ จากตรงนี้นะแพ็คใส่กล่องแล้วเพราะว่าเราจะส่งไปพิสูจน์ เราจะเอาขึ้นรถคันนี้หรือเปล่านะ อ่ะเรียบร้อยครับเซ็นไป โอเคทุกคนครับส่วนภารกิจที่เหลือที่3อย่างนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันนะ คือการ ประกอบเข้าไปนะ ซึ่งการประกอบเดี๋ยวเราต้องใช้เจ้านี่เนี่ย เครื่องมือของเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ เราจะประกอบส่วนหน้าก่อนนั่นเองโอเคนี่ นี่ครับ ประกอบให้ครบทุกชิ้นนะทุกคน นี่ต้องมีปีกก่อนนะครับต้องเอาปีกอันใหญ่มาก่อนโอ้มันยกไงวะเนี่ย ยกไงวะ โอเค นี่คือแฟลปนะครับ โอเคประกอบนะนี่ก็แฟลปนะครับใช่หรือเปล่าวะ นี่อุ้ยเบาะแม่งใหม่เลย โอเค เรียบร้อยครับโลแบตเตอรี่นะครับทุกคนครับแบตเตอรี่หมดไวยังวะ เติมก่อน ต้องเปลี่ยนด้วย ครบยังเอ่ยอีกชิ้นนึงนะครับ เฮ้ยอีกชิ้นนึงไหนวะ ไหนมันขาดอะไรไป ตรงนี้แฟลปครบ อ่ะคันโยก ใส่ไงวะ อยู่ฝั่งนู้น จะบอกนะต้องเอาประตูออกมาก่อนนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย แม่ ประเด็นคือทำต้องใส่เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะ โอเค ครบแล้วนะครับโอเคต่อมาก็ make scan นะครับคือเราต้อง ไปสแกน โอเคสแกนนะครับ ไปเลย โดนแม่งแบบอันนี้มาก นี่แม่งเป็นทุกอย่าง สแกนแบบได้หมดอ่ะอันนี้สัญชาติเยอรมันใช่ไหมเนี่ยมีธงเยอรมันด้วย ล้ำไปไหนวะ โอเคสแกนหรือยังเอ่ย สแกนผิดนะครับ surface แล้วกัน ก็คือมันให้สแกนแบบ skin นะก็น่าจะ surface โอเคสแกน skin นะครับ โอ้โหแม่งแบบไฮเทคเกิน เรียบร้อย โอเค ต่อมานะครับก็ ให้เราอ่ะบอกว่า ให้เราส่ง ชิ้นส่วนที่มันรู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับส่งไปตรวจอะไรประมาณนั้นนะ ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมันจะไปติดต่อกันยังไงคือ เอาให้กูเข้าอีกเนาะ มันบอกให้เอาของกลับไปก่อนไหม มีอย่างงี้ด้วย อ่ะ โอเคตอนนี้คือ Engine Fail กับอุ้ยแอลกอฮอล์มีเริ่มจะมีส่วนแล้วนะขึ้นมาตีคู่แล้วแต่ว่า Murder นี่ยังนะครับ Murder คือฆาตกร Steering นี่มีปัญหาก็แบบเทียบเท่ากันเลยนะ เราจะต้องส่ง2อย่างนี้ไปตรวจนะครับนี่เป็น Engine แล้วก็เป็น นี่ครับ Aileron ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับที่เราต้องส่งไป เราต้องเอาเครื่องมือเราก่อนนะแล้วก็ใส่แบตให้เต็ม แกะไงวะ เราต้องแกะมันก่อนนะครับ โอเค อย่างที่ผมบอกนะคือตอนนี้มันมี ในส่วนของ Engine Fail นะครับแล้วก็เจ้าตัว Aileron ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ โอเค เราจะส่งเจ้าเครื่องยนต์เนี่ยแพ็คเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปส่งให้กับ นี่ไปส่งไปตรวจนะ มีทั้งหมด2ชิ้นนะครับอย่างที่บอกไปคือมันแบบมันมี2ชิ้นที่รู้สึกว่าจะมีปัญหาเนี่ย เราก็ส่งไปตรวจนั่นเองนะครับกล่องเดียวแม่งใส่เข้าไปได้ไงวะ โอเคเสร็จแล้วครับแล้วก็โทรหาพยานอีก4รายนะครับ เยอะจังวะ <laughs> เป็นทุกอย่าง หาพยานอีก4ราย โทรไป เอาได้แล้ว ถ้าใครแบบอยากรู้เรื่องก็อ่านได้นะครับ แต่ผมจะรีบรีบก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้เป็นคนเดิมนะต้องโทรหาคนใหม่ ฝากข้อความ ได้แล้ว นี่คือแบบให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมนะครับว่ามันเป็นยังไง โทรหาสายการบินเลย <laughs> สายการบินนะทุกคนนะครับ คอลเซ็นเตอร์รับเปล่าวะ โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคทุกคนครับรู้สึกว่าเล่นไปไปมารู้สึกว่าบั๊กกันนะ เพราะว่าตอนนี้เมาส์ที่ชี้เมาส์หายแล้วก็ไม่สามารถที่จะหยิบเจ้านี้ขึ้นมาได้นะทุกคน แต่มันต้องเล็งอะนะ แล้วคือตรงนี้หยิบไม่ได้มันเป็นภารกิจที่ต้องทำอะดูดิ เคสไฟล์อะไรหยิบไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมพยายามกดอยู่นะมันหยิบไม่ได้ว่ะทุกคน ก็อาจจะคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่บั๊กเลยทุกคนครับ แต่มันบางอันมันก็สามารถที่หยิบขึ้นมาได้อย่างเช่นอย่างนี้นะเห็นไหม เดี๋ยวผมทำภารกิจที่2ก่อนแล้วกันเพราะว่าเขาจะให้เอาเราตรงนี้เอารอนตรงนี้ครับ เป็นปีกเครื่องบินนะครับไปทำการตรวจสอบก่อน วางไม่ได้ด้วยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว ลืม ไม่ใช่เจ้านี่นะมันเป็นไม่ใช่นี้นะครับเราต้องไปเอาจากที่เราไปส่งพิสูจน์นะครับ นี่ มันส่งกลับมาแล้วคือเราส่งไปอันนี้เนาะ ไปตรวจสอบอะไรเงี้ยทุกคนอันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะครับ โอเคเขาก็จะส่งผลมาทางอีเมลนะ ว่าเป็นยังไง ทำที่มันทำได้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็คือเกมนี้หาสาเหตุของเครื่องบินแล้วก็ซ่อมเครื่องบินด้วย อันนี้ engine นะครับที่เราได้มา โอเควางไว้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ โอเคได้ตรงนี้มาละ ตัวนี้เราจะไปที่อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ เอาวางก่อน นึกกันเดียวกันปะวะ ไม่รู้สึกว่าจะอันเดียวกับเมื่อกี้ปะ เราเอามาหมดแล้วนะ เอามาจาก รถหมดแล้วนะครับแต่ว่าภารกิจไม่ไปไหนเลย <laughs> ดูภารกิจนะครับมันบอกให้เราไปเอามันไปเอากล่องนะครับ เราไปที่อีเมลก่อนนะ ไปดูผล คอมก็กดไม่ได้ทุกคน คือจะบอกตอนนี้มันไม่ save ให้นะ โอ้โหน่าจะจบแค่นี้แล้วก็คือ ผลเขาจะส่งมาทางอีเมลนะครับ เราต้องกดอีเมลผมกดไม่ได้เลยกดเลยไม่ได้เลย อ่ะก็เดี๋ยวคร่าวๆวันนี้ก็แล้วกันนะครับมันค่อนข้างจะบั๊กอยู่นะตอนนี้มันจริงๆมันต้องมีแบบเมาส์ชี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเมาส์หายไปละ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ก็มีภารกิจที่ต้องทำเยอะครับดูจากโทรศัพท์นี่ก็รู้เนี่ย <laughs> โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์นะใครอยากไปลองเล่นดูก็ไปโหลดได้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับ Plane Accident นะครับก็คือเป็นเกมแบบกู้ชีพกู้ภัยเครื่องบินแล้วก็หาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ โอเคทุกคนครับไปแล้วครับบ๊ายบาย